สวัสดีค่ะ แล้วก็ มาเอ่อให้ความคืบหน้าเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ในการทานผลิตภัณฑ์นะคะเอ่อตอนนี้รักทานอยู่สองตัวนี้คือตัวบล็อกไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มการเผาผลาญในร่างกาย จะบอกว่าตัวนี้ทานไปแล้วจะมีความรู้สึกเหมือนเหงื่อออกเยอะนะคะ แล้วก็เอ่อ ในร่างกายเราจะมีการเผาผลาญจะออกร้อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ แล้วก็ทานอาหารได้ตามเวลานะคะ ต้องบอกว่าต้องตามเวลานะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญในร่างกายอ่ะถ้าเกิดว่ากินตัวนี้อย่างเดียวนะคะ มันคงจะต้องช่วยนะคะ นิดนึงในการออกกำลังกาย เพราะว่ามันปรับไปเผาผลาญแล้วก็บล็อกไขมันที่มัน ไม่ดีออกจากร่างกายนะคะ นั่นคือเบอร์นั่นเอง ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่รักทานเป็นก่อนหน้าตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้ลดหน้าท้องนะคะ ลดได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ รักทานจริงนะนี่ เห็นไหม อันเนี้ยรักทานต่อเนื่องมานานแล้วนะ ทานตั้งแต่ผอมครั้งที่แล้วนะพอตอนเนี้ยคือรักลองหยุดทานไปประมาณเดือน เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะคะแล้วรักทาน แล้วเป็นคนชอบกินค่ะนะคะเราเป็นคนชอบกิน ดูหุ่นแบบว่าเฟี้ยๆนะตอนนี้ลดลงนะคะ เอวเริ่มมาเชฟเริ่มมา อันนี้รักเอ่อเริ่มกลับมากินตอนเอ่อเขาเรียกอะไรอะ เดือนที่แล้วนะคะอ่าด้วยตัวเนี้ยรักจะกินต่อเนื่องรักกินสองเม็ดค่ะเพราะรักลดพุงนะคะลดพุงตัวเนี้ย รักกินลดพุงนะคะอ่า กินจริงเนี่ยดูเลยกินจริงๆเลยเนี่ยแล้วก็ ตัวนี้นะคะตัวนี้ นะแล้วก็ทานจริงเหมือนกัน นะคะตอนนี้น้ำหนักลดไปสามกิโลนะคะ ก็ทานมาอาทิตย์เดียว นะพร้อมควบคู่กับตัวนี้นะคะ อ่าก็เห็นผลไวขึ้นนะคะในน้ำหนักที่ลดก็ ถ้าใครสนใจนะคะก็ทักได้นะคะถามได้ว่าเออซื้อซื้อยังไงรักมีราคาพิเศษนะคะถ้ายังไงก็ ทักมานะคะ ถูกกว่าแน่นอน